ผมปีเก้นะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมคลิปคุยก่อนเกมคุยหลังเกมมานะครับผมคุยก่อนเกมนะครับวันนี้คุยลาลิก้าก็เอฟเอคัพนัดชิงชนะเลิศนะครับของแมนเชสเตอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนาะ แมนเชสเตอร์นะครับเป็นแมตช์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับผมก็วันนี้แมตช์น่าจะเป็นแมตช์ที่ใหญ่และมันแน่นอน ขอให้มันวันนี้ไง แบบ เปิดใส่กันเลยนะเปิดแลกกันไปมาเนี่ย นะครับ เนาะ แล้วก่อนไปดูคู่นั้นมาคุยกันเกมแต่ละคู่ก่อนเนี่ยของลาลิก้าสเปนนะครับผมบอลพรีเมียร์ลีกไม่มีนะลาลิก้าแทนนะครับผมวันนี้นะครับ BL เจอกับโอซาซูน่านะครับ BL นี้ได้ BL เล่นนอกบ้านนะวันนี้นะครับผม ทางด้านของตัวเขานะครับ ห้าหลังสุดของโอซาน่าชนะ1เสมอ2แพ้2แพ้2ครับ และส่วนฝั่ง BL ครับ BL ชนะโอ้โห3แพ้1เสมอ1นะครับ แล้วเสมอเรอัลมาดริดนะครับผมว่าคู่นี้ BL น่าจะคุมความได้เปรียบแล้วก็ โอซาน่าเล่นในบ้านน่าจะยิ่งแบบ อะไรเรียกว่าอะไรมันมีคำตั้งอยู่ว่าโอซาน่าเล่นได้แบบไม่ดีโอซาน่าแพ้แน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรอัลโซเซียดเจอกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้น่าดูนะครับ35พอดีเอฟเอครับเตะอยู่นะครับผม ก็เคยเจอกันล่าสุดนะครับก็แอตเลติโกมาดริดชนะไป 2-1 นะครับแล้วก็เคยครับเฟรลี่คือแบบเครื่องก็เสมอ0นะครับ เรอัลโซเซียดชนะ3แพ้2นะครับผมส่วนฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับชนะ4แพ้1ครับ หรือแพ้โอซาน่า1-4นะครับคู่นี้นะว่าเป็นการเล่น ในบ้านของเรอัลโซเซียดทำได้วันนี้นะครับ คู่ต่อมาครับทีมตกชั้นแล้วอย่างอาร์เมเรียเจอกับกาดิสนะครับผมกาดิสนะครับห้าเขาน่าจะเอามาเอาทีมละทีมนะครับผมทีมอาร์เมเรียครับน่าจะแพ้5นัดรวดนะครับผมคิดว่านะแพ้3ชนะ1เสมอ2-1นะครับคือการเสมอคือการชนะยาโรเบกาโน่ครับ1-0นะครับแล้วก็เสมอกับมายอร์ก้า2-2นะครับ แล้วฝั่งกาดิสนะครับฝั่งกาดิสนะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมวันคู่นี้นะครับ ฝั่งกาดิสนะครับ ชนะ2นะครับผมเสมอ2แพ้1ครับแพ้เรอัลมาดริดนะครับทำให้ทีมตกชั้นเรียบร้อยนะครับผม นะครับ คิดว่าคู่นี้น่าเป็นอาเวเรียน่าจะเสมอ ได้ 0-0 นะครับราโยเวโนเจอแอตเลติกบิลบาวนะครับราโยเวโนนี่ก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ราโยเวโนแอตเลติกบิลบาวอยู่อันดับ5นะครับส่วนฝั่ง ราโยเวโนอยู่อันดับที่16นะครับผมนะครับ15จะ16นะครับว่าคู่นี้ครับ16น่าจะ เสมอกับ5ได้นะครับผม ราโยเวโนจะเสมอกับแอตเลติกบิลบาวไป0-0ครับคิดว่านะครับคิดว่าตามสไตล์ว่า เกมชอบเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เนาะต่อได้นะครับ ซีอิตาลีคืนนี้มีหนึ่งคู่ครับคู่แรกแข่งไปแล้วเจนัวเสมอกับโบโลญญา2-0นะครับ ส่วนคู่5 ทุ่มวันนี้นะครับผม คู่5 ทุ่มวันนี้จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับไม่ใช่คู่บิ๊กแมตช์ยูเวนตุสเจอกับมอนซ่านะครับผมยูเวนตุสเนี่ยเวลา5 ทุ่มนะครับ ยูเวนตุสเนี่ยมันจะได้อยู่อันดับ3นะครับผมได้ไปยูโรแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งมอนซ่านี่ก็2นะครับมี45คะแนนนะครับ คิดว่าคุณเนี่ยจะเป็นยูเวนตุสชนะได้นะครับ ผมลืมบอกครับรายการก็คือมีเตะไป1คู่นะครับคิโรนาเจอกับแคนาดานะครับคิโรนาทำแคนาดาไป7-0นะครับโอ้โหเป็นสกอร์ที่ ค่อนข้างโหด นะครับ มาครับผมมาคุยก่อน เหลือคู่หนึ่งนะครับ เอาไอเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่บ้านเอาไอเนาะนัดแรกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชนะไป2-1นะครับและ2วันนี้ครับเล่นในบ้านเอาไอคิดว่าน่าจะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยันเสมอได้นะครับคู่นี้นะครับผมสกอตติชคัพไฟนอลนะครับ เซลติกเจอเรนเจอร์นะครับคิดว่าคู่นี้เซลติกน่าจะเล่นได้ดีแล้วก็น่าชนะได้นะครับผม ดูของพรุ่งนี้หมดกันครับเรื่องก่อนมันจะไล่คืนนี้ครับ พรุ่งคืนนี้มีเรอัลมาดริดเจอเรอัลเบติสนะครับเรอัลมาดริดน่าจะหาได้นะครับผม เอซีมิลานเจอซาเลติน่าครับซาเลติน่าน่าจะยันเสมอนะคู่นี้นะครับ แล้วก็ตี 1ครับเดเบคัพไฟนอลนะครับเดเบโพคาวนะครับผม ไคสตาร์เทิลเจอกับเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะพรุ่งนี้ว่าเลเวอร์น่าจะได้นะครับผม คู่ท้ายครับโกลเดแฟงครับ ลิยงเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคู่นี้นะครับเป็นความสำคัญของเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ย้ายด้วยนะผมว่าคู่นี้ครับปารีสถล่มยับแน่นอนครับ กลับมาที่คู่วันเสาร์นะครับคู่วันเสาร์วันนี้นะครับคู่ 3 ทุ่มนะครับผม วันนี้ยังไม่มีไลฟ์นะครับมาคุยกันเกมให้รู้กันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม ซึ่งผมว่าแฟนยูไนเต็ดด้วยแล้วก็แฟนฟอเรสต์นะครับซึ่งวันนี้แฟนแมนยูนะครับผม ลุ้นทุกคนนะครับผมก็มีความมั่นใจแบบมั่นใจมากค่อนข้างเยอะนะเฮ้ เกิน50ผมว่าคู่นี้น่าจะมัน ไม่แน่อาจถึงโดนไม่แน่อาจจะถึงแบบ ช่วงต่อเวลาพิเศษ ไม่แน่ แต่ต่อเวลาพิเศษนี่ปุ๊บนี่ 5 ทุ่มครึ่งเลยนะยิงโทษดี 5 ทุ่ม 40 2แชมป์เที่ยงคืนนะ นะครับก็ไม่แน่นะอะไรเกิดขึ้นได้ในเมื่อคู่นี้น่าจะเป็นแบบ แมนยูน่าจะชนะแต่ว่าน่าจะชนะด้วยการยิงจุดโทษนะครับ ใน penalty shootout นะครับผมช่วง penalty shootout เนี่ยชนะแมนซิตี้ไปได้นะครับผม ก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นข่าวมาเทนฮากก็เริ่มไม่แน่ไม่นอนแล้วสถานการณ์นี้แบบ แล้วคุณมาก่อนมาคุณมาลงข่าวก่อนที่จะเตะ นี่แหละ นะครับ ก็เรื่องแมนยูวันนี้ได้ตัวหลักกลับมาคือ ลินเดเลฟ น่ากลับมา และที่ผมคิดว่าน่ากลับมาคนคือลุคชอแต่ลุคชอน่าจะยังไม่หายเจ็บหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่าน่าจบแมนยูน่าจะเจอกับแมนซีเนี่ยน่าจบลงกัน penalty shootout แน่นอนและแมนชนะได้ผมคิดว่าอย่างนั้น penalty shootout แบบแมนยูยัน120 นาทีแล้วก็ยิงเพื่อชนะแมนซีไปได้ผมคิดว่าน่าตรงนี้น่าสำคัญ เพราะถ้า คือจริงๆแมนยูซ้อมมาซ้อมแทคติกด้วยแล้วต้องซ้อมจะยิงโทษเพราะว่ามันมี penalty shootout อ่ะพอ penalty shootout มาเนี่ย penalty shootout คือการยิงโทษแบบทีละคนแล้ว5 คนอ่ะ5 คน สมมติถ้ายิงปุ๊บคนที่5เข้าคนที่5ฝั่งไม่เข้าเรียบร้อยจบนั่นแหละนะครับ penalty shootout ก็ยิงเนี่ยแหละตามสไตล์ แต่ก็อยากได้ให้มันจบภายใน120 นาทีมากกว่า นะครับอาจจะต้องย้ายภายใน120 นาทีนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นะลุ้นแมนยูพร้อมกันนะคืนนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ